ทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นซองสุ่มอันนี้กันฮะ ซองสุ่มเกมปลาหมึก อี พี สอง เฮ้ย นี่ ใหม่นะ นี่เป็นแบบนี้เลย มีอาวุธต่างๆ มีให้จดชอบเฉยๆ ไม่ชอบ อ่ะ อี พี สองนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะ พิเศษธรรมดาแย่นะ อันนี้ก็คือให้ดาว แสดงความคิดเห็น พอไหม ระบายสีนะเรื่องนี้ก็คือ อยากเล่นไหม โอเค นี่นะ ท่านผู้ชม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือท่านผู้ชมเห็นเลยด้านหลังไหม นี่ ซองสุ่มอีกสี่ซอง นี่ ดูใกล้ๆเลย ซองที่หนึ่งเป็นซองสุ่มลับนะ ยังบอกไม่ได้ ซองที่สองเป็นคำถามเกรียน ซองที่สามเป็นซองสุ่มรูปภาพ ซองที่สี่เป็น เอ่อ ยังไง เป็น ที่แบบอันนี้ ใช้ในการทำซองสุ่มอะ โอเค ว่าแต่เรามาแกะอันนี้กันดีกว่านะ เออ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะน่าเบื่อนะ มา มีที่ฉีกตรงนี้ ฉีกเลย เออ ข้างในก็ หุ้ย เดี๋ยวนะ มองไม่ค่อยเห็น อือ แผงเดียวล่วงลงมา หมดเลย มีซองมีอีกไหม หมดแล้ว คุยหมดแล้ว โอเค มีอะไรบ้างนะ นี่ มีซองสุ่ม นะ ซองสุ่มแบบนี้ อันที่สองคือ อันนี้คุณได้นะ อันนี้ก็คือคุณชอบไหมนะ ชอบเฉยๆ ไม่ชอบนะ เออ นี่นะ มาเปิดกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไร สาม สอง หนึ่ง ลึบ ธรรมดา เราได้ธรรมดาฮะ โอเค ธรรมดาตลอดเลย ต่อมาก็จะมีเออ อันนี้นะ เป็นซองสุ่ม แบบนี้ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นเออ นี่นะ มีให้จด อันนี้คือจะเป็นซอง ซองสุ่มรูปภาพ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้คือ I love you นะ Oh my god มา แล้ว ต่อมาก็จะเป็น สีเทียนมีสามสี โอเค อย่างสุดท้ายก็คือปากกามีไว้ให้จด เรามาเริ่มกันเลย เรามาแกะซองนี้ก่อนดีกว่า โอเคแกะเลย ไม่ต้องลุกไปไหนเลยแค่ฉีกแบบนี้ก็ได้เลย ไม่ต้องลุกไปเอากรรไกร ไม่ต้องลุกไปเอาสี มา รูปภาพแรกเราได้เป็นเออ เป็นรูปดังกว่าหน้า รูปสามเหลี่ยม อันนี้คือประตูในเกมมิงเกิลเนี่ยไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะไม่รู้ว่าพูดถูกไหม เนี่ย อันนี้เกมในด่านมิงเกิล ถูกไหม ปืน เจกี อะไร เลือด ตักตี หินลอยฟ้า ถูกไหม ไม่รู้อ่านถูกไหมเนี่ย มีไหม หมดเนี่ยไม่มีละ ได้เป็นรูปภาพประมาณนี้เนี่ยเอ๊ะ ต่อมาซองสุ่มอันนี้ เป็นซองสุ่มอะไรเอ่ย เป็นซองสุ่ม นี้ นามบัตรสควิดเกม ผู้เล่นหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรอีก ผู้เล่นหมายเลขสี่ห้าหก แล้วก็มีผู้เล่นอะไรอีก ผู้เล่นหมายเลขสามสามสาม
ผู้ป่วยเป็นโรคไต
อ๋ออันนี้ไม่มีหมายเลขนะ
ปานกลางรับประทานได้
โอ๊ย
แต่อย่างหนึ่งท่านว่าครับต้องรับประทานได้
สามแปดแปด
ก็มีองุ่น
แล้วก็ ว่างเปล่า
แปดคำส้มเขียวหวาน
ก็ว่างเปล่าจริงๆนะ
ผู้สองผล
โอเค แล้วนี่ซองสุ่มซองสุ่ม อันสุดท้าย มาเรามาลองแกะกัน
ส้มโอสามกลีบ
อย่างเงี้ย
สามผล
โอ้
สำหรับคนที่ โพแทสเซียม
เป็นอันนี้นะ
ปานกลางนะครับ
เป็นไม้เออสควิดเกม
ผลไม้ที่เอ่ยมานี้ได้เท่านี้นะฮะ
เป็นสควิดเกมแบบนี้เลยเออ
สำหรับผู้ที่มีโพแทสเซียมสูงผลไม้ที่ควรงด
แล้วก็มีผู้เล่นอะไรบ้างเนี่ย
แล้วก็หลีกเลี่ยงเนื่องจากว่ามีโพแทสเซียมสูง
ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะ
คนที่มีโพแทสเซียมสูงควร
เผื่อ แล้ว ใครที่มองไม่ออกก็ช่างมัน
หลีกเลี่ยง นะผลไม้พวกกล้วยกล้วยหอมกล้วยตากฝรั่งขนุนทุเรียนน้อยหน่า
ก็แล้วกันนะ โอเคมีผู้เล่นหมายเลข หนึ่งสองห้าด้วย
ลูกพลับลูกพลูลำไยมะม่วงมะเฟือง
มินซู
มะขามหวาน
เกือบอ่านเป็นบิงซูแล้ว
นะลูกวิวน้ำ
หิวเลยเนี่ย
น้ำมะพร้าวผลไม้รวมน้ำแครอทด้วย
เออแล้วก็ฉีกไปแบบเต็มๆเลย
นะครับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่อง ร่างกายมีโพแทสเซียมสูงนะครับผลไม้ที่เอ่ยมานี้
โอเค แล้วทีนี้ เราได้จดหรือยังเรายังไม่ได้จดเลย
กินไม่ได้เลย
ขอดูก่อน
ไฟเขียว นะกินไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องโพแทสเซียมสูง
มันมีอะไรให้จดมั่ง
นะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
ปฏิบัติตามคุณหมอที่เราไปตรวจรักษากับท่านนะครับ
เคมมาจดอันนี้ก่อนเลยดีกว่าฮะ
อะไรตามใจชอบที่เราจะกินเท่านั้นที่
คุณชอบไหม
นะฮะควรหลีกเลี่ยงนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องโพแทสเซียมสูงใน
ต้องบอกเลยว่า ชอบนะ
และก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องโรคไต
โอเค
นะครับ
ต่อมามีอะไรให้จด
ก็เป็นสิ่งดีๆนะครับนำมาฝากครับ
มีอะไรให้จดอีก นี่ ธรรมดานะธรรมดา โอเคมีให้จดแค่นี้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค ต่อมาเราจะมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชอบลกไปหมดเลย อยากเล่นไหม เล่นนะเล่นไปแล้วนะ พร้อมไหม ไม่พร้อม <laughs> นี่ให้คะแนนให้คะแนนดาว ให้ดาวนะ ใส่ให้หมดเลย แสดงความคิดเห็น สนุก มาก มาก อือ ต่อมาเรามาระบายสีกัน เรามาระบายสีกัน ที่ ที่ บายแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็น สีของ น้ำตาล แล้วก็อันนี้จะเป็น เออนี่ เป็นฉากหลังนี่นะ มันแบบนี้เลย โอ้ย มันยังมี ซองสุ่มอย่างอื่นใช่ไหม ได้นะฮะ เคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง โล่งแล้วค่อยยังชั่ว เรามาแกะซองนี้ก่อนเลยดีกว่า เป็นไงเนี่ย มาแกะกัน ซองสุ่ม มาดูกัน อะไร สติกเกอร์ สติกเกอร์รูปหัวใจ ยังมีสติกเกอร์อีก แล้วก็ หมดแล้วนะ นี่ เคซองแรกเราได้เป็น อีโมจิรูปหัวใจ ต่อมาอันต่อไปก็คือ คำถามเกรียนนะ คำถามเกรียน โอเค คำถามเกรียนมา เรามาแกะกันเลย โอเค สงสัยต้องแกะลึกกว่านี้ เดี๋ยว มา ข้างในจะมีอะไร คำถามเกรียนนะ อันนี้คือคำถามเกรียนนะ อ่ะ คำถามเกรียนจะเป็นไงล่ะเนี่ย อู้ โอ้ ทำไมติดอย่างนั้นล่ะ เอาละ แล้วทำไม ทำไมมันติดอย่างนั้น จะเอาออกมาได้ไหมเนี่ย ยากเย็นละ จะมา ติดอะไรแบบนี้เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยว มันติด เดี๋ยวก่อน เปิดออกมาแบบนี้เลย โลกมันจะได้จำ ดึงออกมา ขาด <coughs> คำถามแรกก่อนดีกว่า ตัวอักษรไหนมีน้ำ ติ๊กตอก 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 นะ คำตอบก็คือ ตัวอักษร C เพราะ C อ่านว่า C C แปลว่า ทะเล ทะเลมีน้ำ ต่อมา โจรกลัวอะไร ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ ฟ้าทลายโจร ต่อมา อะไร แรงกว่าลูกเตะ พ่อเตะ ต่อมาห้องน้ำ อะไรเหม็นที่สุด ห้องน้ำหญิง นี้ ทำไมปลาถึงวางไข่ ถ้าเกิดมันโยนแล้วมันก็แตกโอเค อือหือ น้ำนี้คือน้ำอะไรนะ เอื้อฉีกแบบนี้เลยเหรอ คำตอบก็คือไม่รู้ดูออกไหมล่ะ ต่อมา นี่คือรูปภาพอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือ ใบไม้ก็ก็ใบไม้ฮะ <laughs> ยังไม่เห็นคำตอบเลย ก็ผมเป็นคนทำอ่ะมันแล้วมันมองไม่เห็นไงมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้แหละ ต่อมา โอ้เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่แป๊บ ซองสุ่ม อันนี้คือซองสุ่มรูปภาพ โอ้โนผมเผลอทำรูปภาพอันนี้นะนี่ยังจำรูปภาพนี้ได้อยู่ไหมนะ หวังว่าทุกคนจะ จำได้นะ นี่ รูปภาพพวกนี้นะคิดถึงกันหรือเปล่านะ นี่ เป็นรูปภาพแบบนี้นะ มีรูปภาพนรกด้วย ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด สำหรับที่คิดว่าสวยที่สุดคืนนี้นะเอ๊ะท้องฟ้าสีม่วง แล้วก็ หมดแล้วนะ ซองสุ่มสุดท้าย อันนี้คือวัสดุที่ใช้ในการทำซองสุ่มนะ ถามว่ามันจะเป็นถามว่ามันคืออะไรเหรอ มันคืออันนี้ฮะ นี่ มันคืออันนี้ฮะ ที่เปิดแบบยังไง นี่นะมีหลายอันเลยนี่นี่นี่โอ้ นี่ก็คือ จะเปิดแบบนี้นะเอ๊ะ นี่นะเดี๋ยวเขียนให้ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูอะไรให้ดูนะนี่ ฉัน รักคุณนี่ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย